ไปกันที่จังหวัดเลยกันบ้างค่ะได้มีการจัดงานประเพณีออกพรรษาที่เชียงคานค่ะ จังหวัดเลยนะคะจัดงานประเพณีออกพรรษาที่เชียงคานค่ะประจำปี 2568 ชวนนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็สปป.ลาวค่ะสัมผัสเสน่ห์ริมโขงสืบสานประเพณีเก่าแก่กว่า100 ปีค่ะ ที่บริเวณสามแยกสาธารณสุขค่ะอำเภอเชียงคานนายชัยพจน์ จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยค่ะเป็นประธานเปิดงานประเพณีออกพรรษาที่เชียงคานประจำปี 2568 ค่ะโดยมีนางทานตะวันจรูญพงศ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลยค่ะนายท่านสิงห์คานแก่นมณีประธานคณะกรรมการปกครองเมืองแก่นท้าวท่านดอนราชวงศ์ประธานคณะกรรมการปกครองเมืองชนะคามสปป.ลาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยค่ะนายอำเภอเชียงคานหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนพี่น้องประชาชนตลอดจนนักท่องเที่ยวนะคะเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยกล่าวว่างานประเพณีออกพรรษาที่เชียงคานเป็นประเพณีที่สืบทอดยาวนานกว่า 100 ปี สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าและความงดงามทางศิลปวัฒนธรรม อัตลักษณ์ และวิถีชีวิตของชาวเชียงคานที่ผูกพันกับพระพุทธศาสนา กิจกรรมสำคัญประกอบไปด้วยการทำบุญตักบาตรเทโว การถวายปราสาทผึ้งอุทิศแด่ผู้ล่วงลับ พิธีกรรมผาศาสตร์ลอยเคราะห์ การไหลเรือไฟ การแข่งขันเรือยาวและเรือกาบ การละเล่นผีขนน้ำ วัฒนธรรมไทยดำ และการละเล่นพื้นบ้านหลากหลายรูปแบบ กิจกรรมเหล่านี้ค่ะนอกจากจะเป็นพลังสร้างสรรค์ของชุมชนแล้ว ยังเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ สร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจ และเพิ่มพลังความสุขแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
ค่ะด้านนายอภินันท์สุวรรณโคค่ะนายอำเภอเชียงคานกล่าวว่าประเพณีออกพรรษาของอำเภอเชียงคานนะคะจัดมาตั้งแต่โบราณกาลค่ะในปี 2500 ขออภัยค่ะในปี 2452 พระยาศรีอัตหาสค่ะทองดีศรีประเสริฐนายอำเภอเชียงคานคนแรกนะคะก็ได้ริเริ่มให้แต่ละคุ้มค่ะจัด ร่วมกันจัดงานนะคะพร้อมแข่งขันเรือยาวตามลำน้ำโขงค่ะเพื่อสร้างความสามัคคีและเปิดโอกาสให้ประชาชนนะคะได้ร่วมกันทำบุญค่ะต่อมาได้มีการพัฒนาเป็นการแข่งขันเรือยาวมิตรภาพไทยสปป.ลาวค่ะซึ่งก็ได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องแล้วก็กลายเป็นประเพณีที่สืบทอดมาถึงปัจจุบันซึ่งในปีนี้นะคะจัดงานระหว่างวันที่ 1-8 ตุลาคม 2568 ค่ะ
ค่ะใครอยู่ใกล้พื้นที่ไหนจังหวัดไหนก็สามารถไปเที่ยวงานเทศกาลออกพรรษากันได้นะคะ
ค่ะ